มันคือความจริงที่ว่าคนสำเร็จมักมองหาสัญลักษณ์ความสำเร็จของเขาเสมอ สำหรับคนที่ต้องการมีโชคมีลาภวันนั้นเขาก็จะมองหาสัญลักษณ์ความสำเร็จของเขาเป็นตัวเลข ไม่ว่าจะเป็นในขณะที่เขาจอดรถรอสัญญาณไฟแดง หรือในขณะที่เขาก้มมองดูนาฬิกาบนโทรศัพท์ของเขา หรือป้ายทะเบียนรถยนต์ที่เต็มไปตามท้องถนน รวมถึงป้ายโฆษณาต่างๆ เขาจะเห็นตัวเลขความสำเร็จที่เขาต้องการสำเร็จ ส่วนคนที่ต้องการออกรถใหม่นั้น เขาจะเห็นยี่ห้อรถยนต์ที่เขาต้องการออกรถใหม่ รวมถึงสีของรถ เช่น เขาต้องการออกรถสีขาว เขาก็จะพบว่าในเดือนนั้นที่เขาต้องการออกรถ เขาจะเจอแต่รถสีขาวเต็มท้องถนน ส่วนคนที่ต้องการมี